ขณะนี้อยู่กำลังอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของแฟนเก่านะครับ ชื่อแอดัมนะครับ ก็ที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ของเขา ก็ผมก็มาอาศัยอยู่กับเขาสองคืน ที่วอชิงตันไฮท์นะครับ ก็ไกลจากตัวเมืองมากเลยทีเดียว คุณแม่เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
<laughs> ดูดูสีหน้า
เหนื่อยมากหนาว
เหนื่อยมากแล้ว ปวดเข่าด้วยเพราะว่าเดินทั้งวัน แล้วคุณแม่ก็บ่นว่าหนาวด้วย นี่มือเย็นเลยครับ นี่เรามาดูอพาร์ตเมนต์เขากันนะครับ ว่าน่ารักไหมแค่ไหนยังไงอะไร นี่ครับ นี่มีเหล้า เหล้าเพียบ ครับ ก็ สมัยที่เป็นแฟนกันก็ทะเลาะกันบ่อยนะครับ เรื่องกินเหล้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ว่า เขาก็จะกินเหล้า เกือบทุกวันนะครับ อันนี้แอบเมา ครับ ไปดูอย่างอื่นกัน ตึง แล้วก็ นี่ครับ หมา หมา หมาน้อยชื่อ ฮัดสันนะครับ ฮัดสันนะครับ เหมือน ชื่อของแม่น้ำฮัดสันนะครับ แล้วก็จริงๆมีแมวอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่ออเล็กทรานะครับ อันนี้ เป็นเตียงที่เรานอน กันนะครับ สองคนแม่ลูก จริงๆมันเป็นโซฟาแต่ว่าเอาออกมาได้นะครับ พับออกมากลายกลายเป็นเตียงนะครับ นี่ อันนี้หนังสือ แอบเห็น Dracula นะครับ เปิดดูข้างใน แฟนใหม่ แฟนคนปัจจุบันนะครับ ซื้อให้เขานะครับ ไม่รู้ว่าเนื่องด้วย ในวันอะไรนะครับ แล้วก็ เออเขาจะชอบประมาณว่าชอบแบบ คิดว่าตัวเองเป็น Dracula อะไรประมาณอย่างนี้ อ่า นี่เป็น เป็นภาพ ที่ อ่าทำจากผ้า quilt นะครับ เขาเรียกกันฝีมือประเภทนี้ว่า quilt คือใช้จักรเย็บผ้าเป็นชิ้นๆมาต่อๆกันนะครับ อันนี้เป็นแบบของ Frank Lloyd Wright นะครับ เป็นได้มาจากบานกระจกของ Frank Lloyd Wright ซึ่งเป็นสถาปนิก ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับ นี่ chandelier เขาบอกว่าเป็น chandelier ก่อนเก่าแก่เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจาก คุณย่าหรือคุณยายนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า grandmother นะครับ เพราะมันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าย่าหรือยายเขา เขาบอกว่าเขาทาสีใหม่ ก็คือ ของเดิมมันเป็นมันไม่ใช่สีนี้นะครับ นี่ อันนี้ ห้องครัว นี่มาชมห้องครัวกัน นี่มีเครื่องอบผ้า แล้วก็เครื่องซักผ้านะครับ เครื่องทำกาแฟ เครื่องทำขนมปังนะครับ ขยะก็แยกเป็น ขยะรีไซเคิลนะครับ แล้วก็ขยะธรรมดา แล้วก็ ครัว เครื่องครัวนะครับ เตาแก๊ส ก็น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ อันนี้ซื้อมา ตุนไว้กินพรุ่งนี้เช้านะครับ เป็นเบอร์เกอร์จากร้าน Shake Shack นะครับ Shack ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เชคแชค ดอท คอม นะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูได้ ที่ผมซื้อมาสำหรับพรุ่งนี้เช้ากินกันสองคนก็ จะเป็น อุ๊ย เละหมดแล้ว ใส่ในถุงมา ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ ที่เรียกว่า Shroom Burger นะครับ Shroom Burger ก็ มันเป็นเบอร์เกอร์ มันมีเห็ดข้างในครับ ยังไม่เคย กินเหมือนกัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะ เป็นมังสวิรัติครับ แต่น่าจะอร่อยนะ เพราะว่าคน เข้าแถว ซื้อกันเยอะเลยทีเดียว ครับ ก็ตอนนี้รอเขากลับมา เรามาดู ห้องน้ำกัน อ่ะ ไม่ได้แล้ว เพราะว่าคุณแม่อยู่ในห้องน้ำครับ มาแล้ว นี่ นี่โคมไฟให้ดูโคมไฟ Front light.
Hi.
Hi, this is this is Adam.
Oh God.
This is Adam.
<laughs> No,
I'm shooting video.
no paparazzi, please.
Alright. <laughs> Alright. ไม่ชอบออกสื่อครับ No paparazzi นะครับ นี่ นี่เป็นแมวนะครับ แมวชื่อ Electra here. See? แมวดำเขาชอบสีดำนะครับ อ้อนเจ้าของด้วยอ่ะ อ้อนเจ้าของ
Okay,
นี่เขาปล่อยฮัดสันออกมาแล้ว ตามผมไปดูนะ แค่ติดมือขวา แค่นี้นะไปแล้ว